โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมนายธนกฤต รัตนจินดานะครับ วันนี้ก็จะมา เอ่อ ไม่วันนี้แหละ เพิ่งอัดเมื่อกี้นะครับ อัดไปสองคลิปแล้ว ก็คลิปนี้คลิปที่สาม รวดเดียวเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวของนี่โปรแกรมแปลงค่าฟาเรนไฮต์เป็นองศาเซลเซียส นี่ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูโค้ดก่อน โค้ดตัวแรก หน้าแรกนี่จะเป็นหน้านี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมค่าฟาเรนไฮต์เปิด header มาก่อนนะครับ header เขียนมาไว้แล้ว นี่เขียนมาไว้ในนี้แล้ว ตัวของ header เอฟ อาร์ หนึ่ง นะครับ เอ้ย เอฟ อาร์ ตัวแรกนะครับ นี่โปรแกรมแปลงค่าฟาเรนไฮต์องศาเซลเซียส ให้ผู้ใช้ระบุค่าฟาเรนไฮต์นะครับ แล้วก็เปิดฟอร์มขึ้นมานะครับ ให้ผู้ใช้กรอกค่าฟาเรนไฮต์นะครับ แล้วก็นี่เราจะแทนตัว F ด้วยเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ เพื่อง่ายต่อการคำนวณ ก็จะมีปุ่มของคำนวณปุ่มล้างนะครับ แล้วก็ใส่ footer เอฟ อาร์ ทู นะครับ นี่ เอฟ อาร์ สอง ก็จะใส่นี่ขึ้นด้วยโปรแกรมแปลงค่าฟาเรนไฮต์เหมือนเดิม แล้วก็เปิด header มาเหมือนเดิมนะครับ นี่ตัว F จะได้ใช้แล้วในตัวของด้านของ เอ้า หายไปเฉยเลย นี่ในตัวล่างของคำนวณนะครับ ก็จะฟาเรนไฮต์ลบสามสิบสองแล้วก็หารด้วย หนึ่งจุดแปด นะครับ นี่คือสูตร ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ footer เหมือนเดิม แล้วก็จะกลับไปหน้าหลัก ก็จะเอาตัวของชื่อของตัวแรกเนี่ย มาใส่ไว้ในหน้านี้ เพื่อกลับไปยังหน้าหลักนะครับ ประมาณนี้ ข้อ อุ้ย เดี๋ยวทำให้ดูก่อน จะขอบคุณแล้ว สัก สิบสอง เหมือนเดิม คำนวณไป ลบหนึ่ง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  นี่แล้วกลับไปหน้าคำนวณ ก็กลับมาได้ นี่ประมาณนี้ ขอบคุณครับ